าจะพูดถึงรถยอดนิยมของวัยรุ่นไทยนะครับผมคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่เรียกได้ว่าเป็นตัวยอดฮิตของวัยรุ่นวัยทำงานเลยนะครับไวัยไม่เกินสามสิบนี่รถพวกนี้นี่เขาจะนิยมเอามาแต่งกันนะฮะหรือถ้าจะแต่งอยู่แล้ว ก็เอามาแล้วก็มาปรับเปลี่ยนมาปรุงแต่งอะไรหลายๆอย่างที่ชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นสี่ประตู2อประตูอะไรก็แล้วแต่นะ <c oughs> เรียกว่าเป็นรถซิ่งกันเลยละครับนะทีนี้ไอ้รถพวกอย่างเงี้ยเนี่ยนะหลักเบสิกมันเลยถ้าจะเอามาแต่งมันมีอะไรนะถ้าภายนอกก็สีครับล้อยางนะครับช่วงล่างก็พวกซับ เฟมปีกนกปีกนกนะถอยเสียปลายท่อนะครับอ่าเป็นสเตนเลสไหมนะถ้าเป็นห้องเครื่องก็อืมอะไรอ่ะมีค้ำโชกไหมนะเปลี่ยนปั๊กหัวเทียนไหมเปลี่ยนสายหัวเทียนไหมเพื่อให้รถมันมีกําลังไฟที่ดีเวลาวิ่งเวลาออกตัวเนี่ยมันจะมีพลักกาลังเหลือเฟือเลยเลี้ยวแรง นะครับมหัศย์เลยหรือว่าจะจูนกล่องจูลลอมนะครับเปลี่ยนกล่องแบบที่ควบคุมการทำงานของระบบหัวฉีดเครื่องยนต์นะเปลี่ยนหมอ,อกลองไหมเปลี่ยนหม้อน้ำเป็นสเตเลสไหมนะฮะเปลี่ยนกองเปลือยไหมกองก็มีหลายทรงนะครับกองเห็ดนี้นะกองตัวหนอนหรือท่อสเตเลส นี่นคือหลักๆเลยนะครับปกติของแต่งรถซิ่งจะมีอยู่ประมาณ20-30รายการครับไอทีวีเขาเรียกว่าเป็นของที่มันเห็นชัดๆนะที่เหลือก็งานดีไซน์กันแล้วแต่ชอบ